ในใจลึกๆของเขา เขายังอยากมีคุณในชีวิตเขาไหม ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงวันนี้อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาสำหรับคุณใครที่เป็นสายสะสมไพ่ใครที่เป็นลูกหลานบรมครูอยากบูชาไพ่อยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไป ตั้งจิตนิ่งๆปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าความในใจลึกๆของเขาเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขาไหม ไพ่ขึ้นมาเลยว่า ทุกข์ใจ เขารู้สึกทุกข์ใจและมีความกังวลในความสัมพันธ์กับคุณ เป็นเพราะความขัดแย้งหรือปัญหาที่ผ่านมา เขาอาจยังมีความรู้สึกที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่ขึ้นมาว่าระแวง เขา มีความรู้สึกระแวงหรือความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์กับคุณ มีความกลัวว่าความสัมพันธ์นี้อาจไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังไว้ ไพ่ขึ้นมาว่าทรัพย์สิน เขามองว่าความสัมพันธ์กับคุณ มี คุณค่า มีความคุ้มค่าในเชิงทรัพย์สิน มีบางสิ่งบางอย่างที่เขามองว่าคุณนำมาให้ในชีวิตของเขา ทำให้ชีวิตเขามีคุณค่ามากขึ้น ไพ่ขึ้นมาว่าเริ่มต้นใหม่ เขามีความต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง มีความหวังและความตั้งใจ ที่จะให้โอกาสสัมพันธ์นี้ดำเนินต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไพ่ขึ้นมาเลยว่าใจอ่อน เขามีความรู้สึกที่อ่อนไหวและเมตตาต่อคุณ อาจมีความรู้สึกที่ยังคงต้องการดูแลและปกป้องคุณอยู่ ไพ่ขึ้นมาว่าพันธุนะครับ พันธะนั่นเอง เขารู้สึกถึงความผูกพันและความรู้สึกรับผิดชอบในความสัมพันธ์กับคุณ มีความรู้สึกว่าเขายังต้องการทำหน้าที่และรับผิดชอบในการรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่ขึ้นมาว่าความฝัน สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความฝันและตัวเขาเองก็เซนแรงด้วยนะครับเขายังมีความหวังและความปรารถนาในความสัมพันธ์กับคุณมีความฝันและความหวังที่อยากให้ความสัมพันธ์เกิดขึ้นและเป็นไปอย่างที่เขาหวัง ไพ่ขึ้นมาเลยว่าเจ้าที่นะครับเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องดูแลและมีการคุ้มครอง อาจมีความเชื่อนะครับหรือความรู้สึกที่อยากจะปกป้องความสัมพันธ์ดีๆนี้ไว้ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าสติถึงการใช้สติเขารู้สึกว่าควรใช้สติและคิดอย่างรอบคอบในการตัดสินใจกับความสัมพันธ์กับคุณต้องการ พินิจพิเคราะห์ให้ดีว่าความสัมพันธ์จะไปทิศทางไหนจะไปดีขึ้นหรือว่า แย่ลง โดยสรุปแล้วนะครับใจลึกๆของเขายังมีความรู้สึกที่หลากหลายเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคุณทั้งความทุกข์ใจความหวาดระแวงนะครับ ความ ความมีคุณค่านะครับแล้วก็ความปรารถนาที่จะเริ่มต้นใหม่ความอ่อนไหวความผูกพันความฝันนะฮะความคุ้มครองรวมถึงการพยายามใช้สติ ในการพิจารณาความคิดอย่างรอบคอบ บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุด สำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้ บูชา ลูกจันทร์สวาทเน้นเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงมีน้ำมันจันว่านเขาหลง ดอกมิดูโรยลืมกูไม่ลงยันอักขระณเรียกจิต อยากได้มหาเสน่ห์ติดตัว ตัวคุณต้องมีของดีติดตัว สี่สี่เก้า กดจิ้มเข้าไป บูชาหนุนนำหนุนดวงหนุนวาสนาหนุนบารมี ลูกจันทร์สวาท ใครที่ดวงตกยกมือขึ้นใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตแนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามันยันอักขระร้อยแปดครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาวส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชงฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ความรักเป็นทุกข์ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวาอาจารย์จะเอา ยันอักขระครอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมากแนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี หนุนนำดวงชะตาตัวคุณ กดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สี่สี่เก้า หนุน นำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม วันนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ หกเก้าเก้า สามสิบนาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอด ตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์ รับโชค มีความสำเร็จทุกประการ